เออเดี๋ยวเรียน
ของนครใหญ่กวง น้ำว่าพาราณสี ราษฎรได้อยู่ดีกินดีบ่มีแนวหอน เขาในน้ำป่าในตอนสมบูรณ์ดีดอกทุกอย่าง ปกครองอยู่ในทางสิ่งที่ดีถูกต้องมานำลองต่อประชา สุจิตาน้องลา คือมิงไม่สีอยู่กันมาหลายปีกับบาดีนอป่า คุณแสงใช้ทหารกาเคียงกายโพสัตว์สื่อ คอยรับใส่สู้มือ คือเงากูผาไทย ศึกสงครามก็ได้เงียบอยู่มาดนแต่ละคนก็มีสุขมวนกันส่วนมือ บ่มีถือสนสั้นอยู่นำกันแบบง่ายๆราษฎรกับนายทักทายกันแล้วยิ้ม คุยกันได้ อย่างสบาย ในยามนี้ ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเสนาอามาตย์เอ้ย พญาทรงเดชนั่นคือน้ำของข้าของเมืองใหญ่พาราณสี ปกครองมาหลายปีอยู่ดีสุมุมดาน บริหารเมืองบ้านเป็นทำให้ตกฝ่าย บ่เบียงขวา บ่เบียงซ้ายใจนี่ยุติธรรม
บ่เอียงบ่แม่น
สุจิตาเมียพี
เอียง
เป็นจังไดแน่สุจิตาเจ้าดีใจบ่ที่ได้เป็นแม่คนน่ะนะสุจิตา
มันต้องมันต้องเอียง บ่เอียงขวาเอียงซ้าย
สุจิตาบอกทาน ผู้เป็นใหญ่ในนคร ผู้มีใจอาทรต่อช ในลาง สามเดือนมามีทองคือสมปองได้คืนต่อ นับแต่เดือนค่อยรอขอถนอมลูกไว้ ในกันนี้อย่างระวัง บ่ยอมให้ผาดพังลูกนั่งประคองโต
มันบังอาจมาลูกล้านเมืองพาราณสีของเรา ท่านขุนแสงชัย
พี่ค่ะ
ท่านจงรีบไปจัดทัพเพื่อเผชิญหน้ากับมัน
ก็ได้ความรู้
เดี๋ยวเราจะไปถามมันเองว่ามันต้องการสิ่งใดกัน
ถือค่าซื้อกันนะ
สุจิตาเมียผี บ่ว่าอีหยังสิเกิดขึ้นเจ้าอย่าออกนอกพระมหานครเป็นอันขาดนะสุจิตา
อีกรอบนึง
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะองค์เหนือหัว ด้วยชีวิตของเก่ากับหม่อมผู้นี้สิขอถวายแด่องค์ องค์เหนือหัวและองค์พระมเหสีทั้งสองพระยาค่ะ
อีกรอบนึงลูก
ขอถวายหมอกัน
รีรีลั่นไหม
ว่าไหม
เอาลำก่อน ลำก่อนมัน ลำลำมีลำอยู่ป่ะ แกน
เป็นนักรบผู้กา ลบเคียงบาองค์เหนือหัวบอกเคยกลัวความตายผ่านมาตั้งหลาย ครั้ง ความภักดีเป็นจูตั้งบอกเคยบังสิลบหลู่ แม้นโตตายพระองค์อยู่ยังมีผู้อยู่คุมเมืองบ้านเราประชา คุณแสงชัยนี่นา ยังหูคาพลาบุญผู้เคยนุ่นดูแล แพ้บารมีตุม ซอยให้สุมเฮานี่มีกินมีดินอยู่ เรื่องบุญคุณสิได้ หูสิขอสู่เพื่อพระองค์
วินวินถาดถาดไหม
ในยาม นี้
ถาดถาดถาด
เล่นเล่นมองนี้ได้เด้อมันสิได้ โอ้มองเล่นมองได้ได้เด้อ อ่าเล่นมองได้ มันสิได้ โอ้ ที่ขอสู่
เสียงเรื่องบุญคุณสิได้ หู
อ่าอ่า อ่า
ขอสู่
อ้าวรีรันใหม่ลูก
ขอถวายบังคมพระยาค่ะองค์เหนือหัวองค์พระมเหสี
เปิดฉากไม่เลยล่ำเปิดฉากไม่เลย ลำใหม่มันเต็มปีไหมลูกลำเป็นเต็มเสียง ปอดยังไงลำใหม่มันเต็มปอด
ของนครใหญ่กวง น้ำว่าพาราณสี ราษฎรได้อยู่ดีกินดีบ่มีแนวหอน เข้าใน โอ้ย เข้าในน้ำป่าในตอนสมบูรณ์ดีดอกทุกอย่าง
เอ้ยแต่ลกดีไว้เนี่ย
ปกครองอยู่ในทางสิ่งที่ดีถูกต้องมานำลองต่อประชา สุจิตาน้องลา คือมิ่งมเหสีอยู่กันมาหลายปีกับว่าดี
คือว่าน้องหล่าไปคือเป็นมเหสีบัด
นอป่า
ของตำแหน่งติ
คุณแสงใช้ทหารกาเคียงกายผู้สัตย์ซื่อ
ก่อนรับ น้องลา
คอยรับใส่สู้มือ
คือเป็นน้องลาหรือเป็นมเหสีบัด
คือเงาผู้ผา
นี่เป็นน้องลาเด้
น้องเป็นเมียติ
ไทย
เออน้องลาล่ะเนาะ
ศึกสงครามก็ได้เงียบอยู่มาดน
นี่เป็นน้องลามเหสีนี่เป็นน้องคนท้องนี่
แต่ละคนก็มีสุขมวนกัน
ก็เลยเอามาเป็นมเหสี
สุจิตาน้องลาเมียมีเมียสีแสดงว่าเป็นน้องลาเมียเมีย
ส่วนมือ บ่มีถือสน
เออ
เพิ่นเด้นี่
สั้นอยู่น้ำกันแบบง่ายๆราษฎร
เมียเพิ่นเด้บัด เมียเพิ่นอยู่ไสบัด
ผู้นี่เป็นลูกลาผู้ลูกลาเนี่ยนั่น
กับนา ย ทักทายกันแล้วยิ้ม
บ่แม่น น้องลาเมียมิงก็แสดงว่าเป็นน้องลาเมียแหม
คุยกันได้
ตาหน้าตัวกับทำหน้า
อย่างสบาย
ปล่อยมันกวาดล้ำเขา
เอ้ยจะมาเฉียงไหนผู้เฉียงอะไร
ในยามนี้
คือว่าน้องลาเมียอยู่ไส
เออ น้องลาเมียมิงแหมเมียมิงอยู่ไสบัดมัน
ความสุขจงมีแก่พวกเจ้าเสนาอามาตย์เอ้ย พญาทรงเดชนั่นคือน้ำของข้าของเมืองใหญ่พาราณสี ปกครองมาหลายปีอยู่ดีสุมุมดานบริหารเมืองบ้านเป็นธรรมให้ถูกฝ่าย บ่เบียงขวา บ่เบียงซ้าย ใจนี่ยุติธรรม
แต่ว่าหิ้งท่อกันเนี่ย
สุจิตาเมียพี เป็นจังไดแน่เฮ้สุจิตาเจ้าดีใจบ่สิได้เป็นแม่คนนะนะสุจิตา
สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลน์นะครับ
ดีใจดีใจเพคะกับว่าเนี่ยแหมผัวถามไม่รู้ดีใจเพคะตัว ผัวถามแม่ซื่อๆจังไหนเนี่ยมันเครียดให้กันดิ
เอา
ดี
อันนี้มันอยู่ในขอลำอยู่
โอ้ตีโอ
โอ้ยเจ้า
อยู่สุดท้ายอยู่
เอาแล้วไปลูกแกไปท่าไปยี่วินหัวล้าน
สุจิตาบอกทาน ผู้เป็นใหญ่ในนคร ภูมิใจอาทรต่อชนในลา
ปอดไงหลีเนาะ
สามเดือนมามีทอง คือสมปองได้คือต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นับแต่เดือนคอยรอขอถนอมลูกไว้ ในคันนี้อย่างระวัง บ่ยอมให้พาดพังลูกนางประคองโต
ระเบียบวาทศิลป์ครับ
น้องดีใจพาโลอย่าห่วงเลยพระองค์าน
บ่ห่วงจังไหนก็เมียเนาะ
อีกบ่นานคงได้ ลูกผู้เป็นดวงใจ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคร
เอามาไว้ได้สั
บ
ม ซื่น
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ
ปวงชาวเมืองกาสีพื้น
ตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับซ้อมเรื่องใหม่ของหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ
พากันห้องสานัน แซ ว เอ
ชื่อเรื่องว่าท่านเมียได้นั่งเมืองท่านเฟื่องได้บุญล้น
ย เด้ อพี่เอ
ก็เท่ากับว่าถ้าเมียได้นั่งเมือง
ย
ทานเงินได้บุญล้นประมาณนั้นแหละพี่น้อง
เสด็จพี่เพคะ สามเดือนที่สุจิตาตั้งครรภ์มา
แต่เฟื่องมันเป็นเงินสมัยเก่า
สุจิตามีความสุขเหลือเกินที่จะได้มีทายาทให้พระองค์นะเพคะ
พี่ก็มีความสุขคือกันนั่นล่ะสุจิตาเอ้ย เอาล่ะท่านขุนแสงชัย เราได้ยินข่าวมาว่าเมียของท่านน่ะก็ตั้งขั้นขั้นคือกันแม่นบ่ ได้จักเดือนละเหือท่านขุน
แม่แล้วพะยะค่ะองค์เหนือหัว
บักไหนมาบอกให้ฟังไป
ตอนนี้เมียของเก่ากระหม่อมกำลังตั้งครรภ์ พ่อๆกับองค์พระมเหสีเลยพะยะค่ะ
คือสิคลอดพร้อมๆกันเนี่ยละเนาะท่านขุนเนาะ
โอ้ขอแสดงความดีใจน้ำเด้อคุณแสนชัยเอ้ย
ของของเจ้ามีผู้จองไปเหลือเบ็ด เพราะพวกนี้ว่าที่คลอดพร้อมกันมีคนจองวัตถุโต
ไว้ ไปตะลึง
โอ้ขอแสดงความดีใจน้ำเด้อคุณแสงชัยเอ้ยดีใจดีใจความพร้อมกันพอดี มีคนจองยักตัวไป วางถึง โอ้ยน้องเป็นหมา ถามมึงเรื่องแล้วห้านี่ก็ได้
เอาไปตัดหัว
โอ้ตัดได้แค่ ตัวบานเนี่ย จะว่าดีใจดีใจแล้ว
เนี่ย
ถึงสายถึงสายบอกแกได้ไหม
เขามองกีกา
เอาเดี๋ยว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 ทหารไปยังมาเรียนนาราฮิตีมาเนี่ย
เนี่ยโอ้ยตลกดีให้ขนาดนี้
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วขึ้นเลย
ขอดาเช
เดชะ
เดชะ
นี่อ่ะ
ของคอยของคอย
ขอเดชะพระยาพระพุทธเก่า
แม่งอย่างรัฐนามา
ข้าศึกไม่ได้ขาดขาดศึก
นานกูว่าแล้วฟังข่าวสู่ช่องช่องเจ็ดช่องห้าช่องสามช่องเอ็ดช่องแปดช่องยี่สามข่าวมาสู่ช่องโหขาซึ้งตัวนั่งกินเหล้าอยู่หนาพระประท่าน
ว่าฝรั่งฝรั่งอะไรฝรั่งปีนเสาไฟ ต้องปีนเสาไฟ
ทำไม
เออ
ปีนเสาไฟปีนกกไม้ไหม
ทั้งปีนเสาไฟทั้งปีนพวกไม้
ว่าเป็นจิตเออว่าเป็นจิตของของเขาก็หาซื้อ
ขาซื้อตัวสนน้ำนา
มันโมเมน
เสือกคนละเสือก
ทหารเนี่ยมาล้อมเมืองไว้นี่
นั่นแหละเนี่ยมันดีคักอ่ะตอนกำแพงเมืองกินเขาใส่คนเหมือนหลายไปในทหารกับประชาชนตายหลายไปไหนล้อมกำแพงเมืองกินแล้วเสร็จ โอ้ย
มันก็บ่แมนอีก
เขาจะมาขาข้อ
เขาจะมาขาข้อเจ้านี่
เออดีดีดีจ้า
โอ้ยเดี๋ยวตนคนเมืองนี้อย่าคนกันหลายพยาค่ะ
โอ้ยมันขึ้นหัวจะมันเอาไว้เริ่มขึ้น
เป็นยังไงท่านอามาตย์
เขียวไปเขียวอยู่นะหัวมือ
พญาสิงหาแห่งเมืองโกสัม
หัวจะมีตับ
ได้ยกกองทัพเข้ามาประชิดติดหัวเมืองของเราแล้วพระยาค่ะ
พระเจ้าเจ้าจี
พญาสิงหาแห่งเมืองโกสัมพี มันมากามาลุกล้านเมืองพาราณสีของเรา ท่านคุณแสงชัยท่านจงรีบไปจากทัพเพื่อเผชิญหน้ากับมันเดี๋ยวเราจะไปถามมันเองว่ามันต้องการสิ่งใดกัน สุเจตาเมียพี บ่ว่าอีหยังที่เกิดขึ้นเจ้าอย่าออกนอกพระมหานครเป็นอันขาดนะสุเจตา
โดย
เป็นผู้ว่างแผนไปบุญลูกอ่ะมียังบอกกันเลยแค่นี้ยังไม่ได้บอกแค่
เป็นนักรบผู้กา ลบเคียงบาองค์เหนือหัว บอกเคยกลัวความตายผ่านมาตั้งหลาย ครั้ง ความภักดีเป็นจูตั้งบอกเคยหวังสิลบลู่ แม้นโตตายพระองค์อยู่ยังมีผู้อยู่คุมเมืองบ้านเราประชา
เจ้าก็ต้องเป็นท่านคุณไปนะ
คุณแสงชัยนี่นา ยังหูคาพลาบุญผู้เคยนุ่นดูแล แพ้บารมีตุม ซอยให้สุมเฮานี่มีกินมีดินอยู่ เรื่องบุญคุณสิได้เรื่องบุญคุณสิได้ หู สิขอสู่เพื่อพระองค์ ในยาม นี้ รับด้วยเก่าพระเจ้าองค์เหนือหัว ด้วยชีวิตของเก่ากระหม่อมผู้นี้ ขอถวาย ขอขอถวายความภักดีต่อองค์เหนือหัวและองค์พระมเหสีพระยาค่ะ
ขอถวายความจงรักภักดี
ขอถวายความจงรักภักดีนะลูก
ขอถวายความจงรักภักดี
เออ
แด่พระองค์ทั้งสองพระยาค่ะทูลเชิญเสด็จพระยาค่ะพระองค์
ถึงว่าสิแลกด้วยชีวิตเอาสุดท้ายนี่มันยังซึ่งซึ่งโดนจะได้ควบเนี่ย ถึงแม้ว่าสิแลกด้วยชีวิต
ก้าวกระหม่อมก็ยอม
อันนี้มันซึ่งมันลอยทุกสิ่งทุกเรื่องเอาต่อ
ก็พอเพื่อนแช่บ่ได้ พ่อคือแช่บ่ได้ ทำไมพ่อไม่เป็น พ่อไม่พ่อไม่ ไม่รู้อ๋อใช่เหรอ เข้าสู่ระบบจะแบบ
เออว่า ขอเรียนชาพระอาจารย์เป็นคนเก่าเราถึงประตูเมืองเมืองพาราณสีแล้วพะยะค่ะ
นี่เราเดินทางมาหอดแล้วมามาบิน
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
ดี เดี๋ยวเขาสิส่งเสียงทักทายพญาส่งเดชเบิ่งก่อน
เอา
เอา
เฮ้ย
เอา
เสียงมันสะท้อนพะยะค่ะ
อ่าเฟซหลานแต่พ่อก็ใช้ TikTok พ่อแม่
หามันเอ้ยกูตื่นเบิดเดี๋ยวมึงสิเดินซ้อมโต๊ะคุณ
ก็รอเมื่อกี้มันยังเล่นดูดูได้เลย
นี่แม่ พญาส่งเดชจะสาจะถือว่าดีเมียงาม
โปรไฟล์
เฮาพญาสิงหายกทัพมาวันนี้
ค้นหาได้ไหม
ขอมาตีมาท่าจะว่าหดหัวอยู่ ขั้นบอกคิดต่อสู้
ติดตามก่อน
ยกเมียของเจ้าให้เฮาซะดีไว้
เจ้าหดหัวอยู่
เครื่องอยู่ในตู้
เต้าในกระดองว่าไปตัว เอาเด้อไอ้พวกว่าเดี๋ยวหดหัวอยู่คือเต้าในกระดองออกมาสู่กันเว้ยเด้อ โอ้ เออ
ใช่พอดีกินว่าทักทายพี่น้องเมื่อกี้
เออเอาเอาเต้ามันหด
อย่าโม่หดอย่าโม่หดหัวอยู่คือเตาในกระดอง
มาสู้กันเว้ย
ที่สิตี ออกมาสู่กันไว้
อ่า
เป็นพญาของบ้าน อย่ามาอ่านไปทั้งเสียไปสิยอมเสียเมียให้แก่คนคือโจรหาย สร้างว่าให้เศร้าบ้านเศร้าเมืองเขาสิซา เป็นราชาแท้แท้จิตใจแย่ต่ำซ้ำ
มาแล้วบ่ต้องถามถึงความซัวความดีบ่อยากมีการตายวุ่นวายกับคุยใด เฝ้าเมียมาให้สิขึ้นไปบ่ขาเข็น
ยอมเหรอเว้ย
ขั้นเจ้าเป็นเจ้าคัดทานเมืองบ้านสิวุ่นวาย
บ่เคยยันผู้ลายอย่ามาคู่บ่มีกลัวในยามผัวบ่ยอมเสียยกเมียให้คนแพ้
ไม่กลัวพระองค์เลยอ่ะ
ขั้นว่าใจตัวแน่มาลองกันแบบเดียวเดียว บ่ต้องเกี่ยวหัวด้านทหารขาลบกัน อันว่าจังไหนเหรอท่านพญาสิงหา
ขันกว่าจังสันนั่นละแฮกดีหลาย เอาความตายไปเดิมพันแค่สองเท่านี้ มเหสีของโตนั่น เธอคือนางในฝันเฮานั้นอยากซ่อนบอน
ข้ามศพไปก่อน ท่านแม่นโตอยากได้ นั่งไปไว แม่นห่วมวัง เอ่ย ปักเวน เอ่
ขอเดชะพระอาจารย์เป็นคนเก้าเขาเปลี่ยนชื่อให้พระองค์แล้วไปค่ะ
ย
เปลี่ยนมาจากไหนเดี๋ยวนี้
ป เว้นเอ้ยพะยะค่ะ
โอ้ยห่ามึงเอ้ย มันเป็นตอนรับเขา
เขาด่า
มึงหล่อด่ากูติ
โอ้ยเขาด่ากูบักปอบโอ้ยโอ้ยเขาเนี่ยเขาด่ากู
เขาด่ากูตัวน่ะ
ห่ามึงเอ้ยเขาด่ากูนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พญาสิงหาแห่งเมืองโกสัมพี เราบอกคิดบ่ฝันเลยว่า ราชามหากษัตริย์จังท่าน สิมีจิตใจเลวซ้ำต่ำซาถึงเพียงนี้ ลูกเมียเจ้าของก็มีเป็นหยังที่จะต้องมาแย่งเอาเมียคนอื่น คนอย่างท่านเว้ยผู้ไปฮอดใส อายไปฮอดหันเว้ย
<laughs> เรื่องความสัวความดี เขาบ่สนใจดอกเว้ย คนอย่างพญาสิงหาคนนี้ ถ้าเกิดมาจะได้อีหยัง
มันจะต้องได้
เรื่องความชั่วบ่ เรื่องความชั่วบ่ต้องไป เรื่อง